สวัสดีพี่น้องจ้ามาดีสิพาเข้าป่าหน่อไม้ พูดนะป๊าดตัว
นี่ระเบิงค่ะ ระเบิงความ ความหน่อไม้มันเกิดเด้อพี่น้อง
ยูทูบเบอร์มาส้นกัน เข้าป่าเจอกัน
ขึ้นเต็มระเบิงจ้ะ พี่เย็นแล้วกำลังถ่ายคลิปอยู่ที่กัน
ไม่อย่างนี้
อันนั้นขอให้มาเก็บว่ามาเก็บแล้วนะมาถ่ายคลิปสอนหน่อไม้อย่างเดียว
มื้อนี้มามื้อนี้มาอาสามาทายย่างเดียว
สามยังไม่เอาเลย คุณแม่แล้วขอ
โอ้โหหน่อสวยแม่หน่อสวย
โอ้ย คุณแม่แล้วพกเตรียมไปพร้อมเข่าตรงกลางปลาแล้ว
คุณอีกช่องหนึ่งด้วยค่ะ
แล้วเอาขอบขอบนี่ก็พอ
ช่องมาดามโอ มาซ้อนกันพี่น้อง
มาซ้นกันจ้ะ
นี่โนโอมาเอานี่คือมันงามแห้งนี่แม่นอแม่ว้ายดูสองนอนนี่สิคะ
ตอนแรกคือกลับแล้วเนี่ย นี่พี่เห็นโอ้สะอ่อน
ลองพี่น้องอู้หน่อใหม่
กำลังสิกลับแล้วนะตอนแรก
รออ่าบ่ได้มาเบิ่งทางนี้ดิ
นี่ละหนูก็มาเก็บเอาแค่ขอบๆนั่นสินะตอนหนูมานะ
เออข้างนอกนี่ก็เยอะแยะเอาไม่หมดแล้วเบิ่งหนังลงยังสี่เด้อสุดหูลูกหูลูกตาตะปูตุปิ <laughs> ตะปูตุปิ ขึ้นเต็มเลย
แม่ต้องเข่าตรงกลางที่อย่างข้างนอกที่หลายอยู่
เห็น มันคันไหน
มันอัน มันหกขวดไง
อ๋อฮะ
แม่ก็ย่านเห็บน้ำละเห็นเห็บกัดที่บ้านโอ๊ย
โอ้ย สำนีกำลังเอาไปจิ้มต้มจิ้มแซ่บ ถ่ายคนเก็บเขาว่าได้เก็บ <laughs>
จ้ะ
มันคือโอ้
โอ้ยสะอ่อนเนาะ
ยตา ตาแซ่บ เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่บ่ได้เข่าข้างในยากจ้ะนี่
เนี่ยข้างนอกก็พอกินแล้ว นี่นี่อันนี้ อุ้ยยังงามเลย
เต็มถุงอีกแล้ว
<laughs> กินบ่เบิดเอาไปแล้วไปเฮ็ดบ่ไหว
นี่จ้ะ มันบ่ค่อยอันได้
พุ่นพุ่นสองนองามงาม
นี่เหรอ
นี่นี่บอกเอานี้ก่อนก็ได้ โอ้โหนอนี่ พุ่นแม่ทั้งพุ่นแม่นออ้วนๆสูงๆเลยแต่ว่ามันไม่ได้ยาวแห้งดอก
ได้พี่
โอ้โห
ตั้งแต่
นุ่นทั้งนี้ นี่พี่สุอ่ะพี่สุมาอยู่ใกล้ๆเอาแน่นี่
ก็ตัดห้างไป
นี่สวยๆแล้วนี่ นี่จ้ะ โอ้ย
พวกฟิลิปปินส์เองโอ้ยเหยียบไปใส่กระถือ
ไงล่ะปะเนี่ยแม่
เหยียบไปใส่กระถือแต่หน่อใหม่โอ้ย
อุ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบมันได้ <laughs> สงสารมัน
เหยียบได้ไปกับต้นไม้
เหยียบปะแปะปะแปะอยู่
แม่นมีแต่นอนน้อยๆกันจิล่ะตะปูตะปี
เนาะไล่ดีเด้นี่ นั่นโอ้ยคันแม่นคันบ่เอาบ่มีหมองยางว่ะ
มันก็แนมบ่เห็นเนาะมันก็แบบนอนยังเสียหลายแห้งพี่น้องพุ่นเนาะ
คนซุ่มคนก็ฮักปะเปะปะเปะอยู่
โอ้ยแนมเห็นบ่ นอนน้อยๆจังซี่นะมันกำลังขึ้นพี่น้องจ้ะ เต็มเลยแม่
หลายค่ะ
ถ้าเบิ่งถ่ายให้เบิ่ง
อีกอันคันคนบ่มาซับนี่อาทิตย์หน้ามันก็จะเอาขึ้นเรื่อยๆหลายดี
มันนี่มันนี่ ลงทุนนั่นนี่ลงทุนค้านเลยน่ะ
เอามีดมา
แม่อยู่ในถุงแม่
มันจิล่ะ หน่อไม้
เสือเสืออยู่ว่าบ่ออก
ย่างไปกับเตะน้อมันไป
เอออย่าไปซื้อกับพี่จันหน่อย
แต่ละที่เห็น
ฮะ
มามาใส่ในตู้เย็น
เอียง นี่เด็กใส่ให้พี่ซูเอาละใส่ไปเลยอ่ะเก็บช่วยกัน
มาอบตกเบิดแล้ว
สับจนว่าแอลเคล็ดผุนละแม่มันเลย
อืม
โอ้ยเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเบิดเป็นยังวะแล่งไปลงอ่างเด้อให้สิอันไปลงอ่างอยู่เพื่อน
โอ้โห
ลงซอยกัน
คือแบบอุ้ยนอนนั่นอวบอวบ คุณ
เออนั่น
นี่นี่นอนนี่อวบอวบพี่
อยู่พื้นว่าสันจับต้นไผ่จองขึ้นเอาได้เนี่ยผู้เฒ่า
นี่นี่นี่นะโอ้ทั้งนี้ดูอวบอวบนี่สวยมากสวยมากสวยมากนอนหน่อยหน่อยตะโปตะแปะแดม
ไปคือไปกดอีกเนาะ ขึ้นเอาแต่ว่าจองขึ้นเอา
นี่นี่ ย่างหาแต่แนวอวบอวบ
เออลากเลยลาก
แม่นบ่รู้เหรอ
ลากอะไรลาก
เอ้ยมันอวบอะไรเนี่ย
ลากไหนเด้อ
มันอวบไร
เอออยู่อันนั้นอยู่
แม่นบ่รู้ล่ะ เสียงใครล่ะทั้งนั้นเอ้ามีคนมาสับติ ไม่เด็กน้อย
แม่น่ะแม่น่ะ
ตัวนี้เนาะ อันตั้งแต่กี้มันบ่มีออกไปได้ทางว่าสี่ห้าปีที่แล้วบ้านนี้เต็มเลยนะมัน
เดี๋ยวพี่สูเอานั่นบ่ นอนนั้นนะ เอามาเอามา
คนเก็บว่าท่าน
อืม
เอามา
เก็บบ่ทัน แต่ว่าค่ะมันจังสีมันบ่ได้เกิดบ่ได้ใหญ่ดอก
อืม
ไปไปใส่รถก่อนบ่แม่
เออ
อุ๊ย เจ้ายังมาต่อข่อยได้
นี่เหยียบไปใส่ก็มีแต่หน่อยมันหลายอีกมันบ่ออกกันเลย
มันลายแหงอีก นี่ได้นอนอวบอวบ
เนี่ย งานมันใหญ่เนาะ
หลายโผดหลายอีก
นี่อวบไหมนี่อวบไหมหรือว่าโดนอะไรกินอู้โดนเหยียบตัวน่ะ
เออเหยียบมัน แต่ยังว่าหย่องพี่ใส่ถือแต่อันนั้นฉากล่างที่
มันนอนหน่อย
หวยย่างเขาบ่ได้
ดูพนักงานเก็บหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยสปรับสปรับเลย
เอาเบิดเนี่ย
นี่พนักงานถ่าย <laughs> ดูหน่อหน่อไม้กำลังกินนะคะ งามแห้งเพิ่นว่าคือว่าคอยแถบ่ได้ยินโอ้ขอโทษขอลืมคอยกระซิบเอา <laughs> ยานเขาได้ยิน
เขากระยานเขาได้ยินเขา
คักขนาดคักขนาด
จังโมงแล้วบัดนี้
คักขนาด โอ้โหดูดิ อืม อืมเอาของไผกัน
เออหกโมงแล้ว แบบเราก่อนเอาลักกี้มาเลย
เออแม่น
นี่นี่นี่เอาหนอนนี้เอาสองหนอนนี้หนูเห็นยังงามเลย พูดเด้ตากระสลัดหาจนอันมองหกหกเด้
เขาทางตัว
แม่น มองหกหกเด้ค่อยสิเอานี่เป็นแฟนกับบ่หา นะคนสับไปสับทั้งพุ่นแทน
ครับทั้งทีเนี่ย มันนอนใหญ่อยู่แต่มันข้างนอกเลย
งามพี่น้อง โอเค เอาห้อยคนสับจริง
เราได้ อย่างที่ขับออกมาเลย
บอกให้เล่าขับออกมาแล้วก็มันยางหลัดมาอยู่แล้ว
โบราณ
เบิ่งที่ละ
เดี๋ยวมันก็รู้ ต้นใดที่ฟังของ ของเหงาขึ้นกระซับเหงาขึ้นกระซับก็บ่ได้เหงาแห้งเลย
แมน เดี๋ยวจ้ะ อืม
มันก็จะแซ่นะเราจะไป เอาไปตั้งไว้เนาะก็จะขี่รถมาใส่ ไข่ยังกับสีไข่เบิดบ่
อืม
ไปนั่งตั้งไว้ซับเจาะเจาะเจาะ
อืม เย็บปะเนี่ย
มันบ่
ใส่ถุงก่อนพี่น้องมึงพี่น้องเต็มถุงใหญ่ อันนี้น้อยอันนั้นใหญ่
อันนี้เนาะอันนี้ตัวนี้โอเค
อือ แต่ก็ดึกขึ้นอยู่น้ำดินน้ำเด้ นี่หนูเห็นอีกอันนึงอยู่นี่
อันนี้ดี
ใช่ละ
ดีดีนั่นบอก
อวบ
อืม แต่ก็เตะแต่หน่อยไข่เอาบดเลย
ใส่ตัว อือ สวยพี่น้อง จ้ะ
อืมตายเก็บกัน
เดี๋ยวพูด บนเลย อุ้ยมันเป็นแปลกๆไว้
ตาย ปัว นี่เดี๋ยวนั่งมาเบิ่งต้นนี้สิตัด
อู้ อู้น้ำ อู้แดดแดดส่อง สะท้อนแดดดิ เอาปะ
เอาสิบ่เด้อ เขาย่างกายดีกว่า เอาอยู่บ่นั่น
มา
นั่นน่ะเอาบ่
เอาปะ เอาแล้วแต่คนซับ
ยังอยู่ดอก ยังอยู่
โอเคงามโอ้โหพี่น้องเอ้ยสอน อวบอยู่
ขาหน่อย
บ่อวบ
มันขานั่น
คุณเด้
ตัวนี้ยังเสียนะ
ได้บ่สิค่าใหม่อีก
ค่ะหูยังขาดู
เอ้ยค่าใหม่บ่
บ่ยัง อ่ะ
ค่าหักอ่ะ
แต่ว่าก็ไข่อยู่
อุ้ยอวบอยู่ สั่นแต่อวบเนี่ยแบบนี้อุ้ยเนาะ
ตอนนี้ไปรอน้ำห่าง
อืมแต่แซ่บ แบบนี้โอ้ อืม
โอ้โอ้อยากไปเบิด
แต่แซ่บ
มันบัดเลยจะไปให้อยาก
นี่เด้บ่อวบบ่บ่เนาะจอย
อืมอะไรมันใหญ่ค่ะ
มันจอยมันจอย
ตัวนี้อะไร
อุ้ย
ตัวนี้เป็นตาอันนั้นอยู่
งามงาม หน่อยโพด อ๋อ หน่อย
อืมตัวนี้อะไร
ปู๊ตลับอยู่พี่น้องเลี้ยงแถวกันพุ่นนะ
อืม
หน่อไม้
โอ้
เลี้ยงแถวกันพุ่นนะ
เอามันถอมันนอนหน่อย
ยี่สิบนอสามสิบนอร้อยนอพุ่นละพี่น้องเอ้ยนอน้อยๆ
นี่มันเป็นมันเนี่ย
เต็มอยู่
จะน้อยก็ขึ้นมาเห็นบ่ล่ะเต็มเต็มมีแต่นี่ก็หน่อใหม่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  หน่อใหม่
บ้านท่านใดก็มีแต่หน่อไม้ อุ้ยสะอ่อนบ่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนมาบ้านเฮาน่าสิมีจังซี่ไปเนาะ
มันได้
พี่น้องดู หน่อไม้ โอ้ดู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 ค่ะดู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  เห็นบ่เห็นบ่ ซับซับซับ
จับออกแล้วห่างมันมันง่าย เอาไปใส่เกลืออีกต่างหาก
อืม
ใส่เขานั่นเออนุ่งก็ใส่เขาอยู่ด้วยล่ะคนนี้ อันนั้นเฮาบ่ใส่เขาเลยล่ะเฮา
อันนี้เลย อวบบ่ โอ้ยแนมเข้าไป โอ้ยสับหลาบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณค่ะ ลายไปอีลายไป
แนมเข้าไปหน่อไม้
แต่เฮาบ่มาคันคนบ่มาเอานี่นะขึ้นดึบๆๆเลยแหละเป็นเป็น
อือฮึ
แบบว่าเป็นป่าจังว่าเขาอยากให้สับออกให้มันเบิดเขาบ่อยากให้มันเกิดมันหลายๆ นี่ล่ะ
นอกลังนี่พี่น้องเอ้ยเลยค่ะ นี่ต้มจิ้มอู้แซ่บเด้อพี่น้อง
เป็นจิ๋วซุ่มมันเลยค่ะ
ต้มจิ้มแซ่บแซ่บ กินน้ำพริก ว่าจะเฮ็ดน้ำพริกกะปิบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ นี่พี่น้องจ้ะตั้งตุปูตะเกีย
ก็สิซับเป็นยังไงแล้วก็เราไปเดินแค่ทอดเหรอ
มาใหม่แม่น พี่เด้อน้องอวบๆอยู่ทางพุ่น
ทอดแล้ว โอ้ยเหยียบน้ำใหม่ที่ปากแตกสองมือกัน
ใหญ่ๆ สองหน่อ <laughs> มันหลายๆเหยียบไปตรงไหนก็เจอแต่หน่อไม้
นี่เหรอ
นั่นเด้พี่
เอาละเบิดละ นี่กันเนาะนี่กันเนาะ
หาหมุนหาหมุนเฮาคุณน่ะยาว
ที่หั่นหมุนแล้ว
งามอยู่เด้อ คักดูพี่น้องเอ้ยน้องมาอุ้ยนี่พี่คืออวบอวบ
อันนี้ก็น้อย
นี่พี่น้องโอ้
อันนี้ก็น้อย
คุณน่ะ
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยอันนี้ก็น้อย
คักคัก
น้อยน้อยน้อย
คุณดูดัวกระเดียอยู่
น้อย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื
เอา เป็นตะแคง
ม กินน้ำพริกแซ่บ
น้องต้องดิน
พี่กะปิยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเขาบอก หน่อไม้ปลานี่มันจะเป็นเอ่อรสชาติคือจังหน่อไม้ปลาบ้านเฮาเด้อพี่น้องมันจะเป็นเส้นๆคือจังหน่อไม้ปลานี่พี่น้อง
เฮ็ดคือหน่อไม้ไผ่เล่า
แซ่บแซ่บ
อันของแอนนามันสิดอกนี่เขาก็
หอมหน่อไม้อยู่พี่หอมคือจังข้าวโพดจังว่าพี่มนต์ว่า หอมหอม เอาซั่นสิไปต้มกิม พริกกะปิพี่น้องเอ้ย
ไปเลาะบางอย่างมันก็คนกัน
เก็บมาจังว่าสี่หารอบว่าท่านได้เฮ็ดน้ำพริกกะปิจักรอบอยู่
อีหลีล่ะเขาก็บ่เห็นเฮ็ดคือกันต้นนี้ก็คือกัน
<laughs> เดี๋ยวรอบนี้สิเอาไปเฮ็ดต้มกินกับน้ำพริกกะปิ
ให้มันอยู่บ้านเฮาขายได้เงินหลายเด้
อืม
นี่ซ้ำ
พี่น้องพากันเทศกองกันโอเคคลิปนี้พอแล้วยาวพักเพลินเลยพี่น้องเอ้ยนี่
สิไปลงได้บ่
เจอเพื่อนบ้าน
เสียมเพิ่นท้อกี่ดา
มา
ท้อหยิบปากมา
มาวันนี้มาเจอเพื่อนบ้านกันพี่น้องมาบักไก่หนึ่ง
เออ
ว่าสิพ่อสำนีบ่พอแล้ว ตุ๊โพนะ
อู้ เอาถุงก่อน
ถุงพี่น้องเอ้ย ถุงกับหน่อไม้จะเป็น ซูซีกันแห้ง
ถุงที่หน้าให้เรามาเขียนไว้บันเขาเลย
<laughs> เอาใส่ มือเดียวเอา
ถ้าสิไปอยู่